เดี๋ยววันนี้คุณครูเมย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ ประเภทของบ้าน และวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้าน ประเภทของบ้านจะแบ่งตามวัสดุที่ใช้ดังนี้ค่ะ ภาพแรกนะคะจะเป็นบ้านไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นการนำไม้นะคะ จากต้นไม้ชนิดต่างๆ มาเป็นส่วนประกอบในการสร้างบ้านค่ะ บ้านต่อไปจะเป็นบ้านปูนค่ะเด็กๆ เป็นการนำปูน หินทราย มาผสมกันในการสร้างบ้านปูนนะคะ จะปรับสภาพอากาศร้อนเย็นได้ดีเลยนะคะ หลังต่อไปนั่นก็คือบ้านอิฐนั่นเองค่ะ เป็นการนำอิฐสีแดงก้อนเล็กๆ มาวางเรียงต่อกันในการสร้างบ้านนะคะ หลังต่อไปนั่นก็คือบ้านไผ่ค่ะ เป็นการนำไม้ไผ่สดๆ มาตากแดดในที่แห้ง และจึงจะสามารถนำมาสร้างได้นะคะสำหรับบ้านไม้ไผ่จะมีความปลอดโปร่งและช่วยทำให้อากาศถ่ายเทได้ดีด้วยนะคะ หลังต่อไปนี่ก็คือบ้านดินนั่นเองค่ะ เป็นการนำดินเหนียวมาผสมกับแกบ เศษหญ้าหรือฟางนะคะ ผสมกันแล้วปั้นให้เป็นก้อนค่ะนำไปตากแดดให้แห้งสนิทเลยนะคะ จึงจะสามารถนำมาใช้งานได้นั่นเองค่ะ และหลังสุดท้ายนั่นก็คือบ้านฟางค่ะ บ้านฟางจะเป็นการนำฟางมาอัดเป็นก้อนให้แน่น ๆ เลยนะคะ แล้วจึงจะสามารถนำมาเรียงต่อกันเพื่อสร้างบ้านนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะถึงแม้ว่าบ้านของเรานะคะ จะทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ แต่ก็จะต้องมีความแข็งแรงทนทาน เพื่อที่จะป้องกันอันตรายต่างๆ จากภายนอกได้นั่นเองค่ะ และบ้านของเรายังจะช่วยกันแดดกันฝน แถมยังใช้อาศัยอยู่ร่วมกับคนในครอบครัวด้วยนะคะเด็กๆ